ง เนี่ยตรงนี้แห้งแตกหมดเลยเห็นไหม TK2025 บอกเขาเป็นเฮียสวนทุเรียนนะแม่หมายถึงใคร เมื่อกี้ที่บางอ่านมาจีบกูแล้วกูบล็อกมันไปแล้วกูก็ปลูกทุเรียน บ้านตะก้องกูซื้อทุเรียนให้ตะก้องปลูก50ต้นตายห่าหมดเหลือ10ต้น ต้นละ500นะมึงรู้ป่ะซื้อที่ 25,000 น่ะ เหลือ10ต้นซื้อมะพร้าวให้มันปลูก50ต้นก็ตายห่าหมดเหลือ5ต้น ซื้อให้ตะก้องปลูกอ่ะ คิวบอกแม่หนูเรียนอยู่มาเจอแม่เอ้าทำไมไม่ไปเรียนน่ะ ต้องไปนั่งเรียนนะทำอย่างนี้ไม่ดีนะ DUTU หัวเราะหรือหัวเราะทำไมอ่ะ โลกี้บอกทำไมคนถึงด่าตำรวจทหารเลยครับทั้งที่เขาก็ทำหน้าที่เงินเดือนเขาไม่ได้ด่าฉันผู้น้อย เขาด่าฉันนายพลทหารเนี่ย เขาด่านายพลเพราะว่ามันขี้ขลาดตาขาวมันรบอยู่ในห้องแอร์มันไม่สนใจหรอกมันไม่ให้ค่ากับพวกทหาร พลทหารกับนายสิบกับจ่ามันดูถูกพวกนี้ กูสั่งให้มึงไปตายมึงก็ต้องตาย มันอย่างนี้พวกนายพลเนี่ยพวกนี้มันโกงกินคนที่โกงกินคือพวกนายพล มันมีผลประโยชน์จากเขมร เพราะว่าเขมรเนี่ยมันมีบ่อนคาสิโนแล้วมันจ่ายเงินให้ทหารพวกนี้ แล้วก็เจ้าสัว บอกว่าอย่ารบได้ไหมกูให้พวกมึง5,000 ล้านอย่ารบมันก็เลยไม่รบไงทหารจะขาขาดก็เรื่องของมึงมันกลัวงบประมาณแผ่นดินหมด เจ้าสัวเขาจ้างมา5,000 ล้านไม่ให้รบ เจมมี่เจมบอกว่าอยากกินแกงหมูก็ไปบอกแม่มึงทำสิกูไม่มีหรอกกูไม่ได้ขายกูขายแต่เนี้ย ตั้งมันชอบไปเที่ยวสาวช่างหัวมันมันไม่ได้เป็นญาติอะไรกับเราช่างหัวมัน ตัวมันชีวิตมันเงินมันมันไปยุ่งอะไรกับมันเนี่ยไปเสือกอะไรกับมันเนี่ยช่างหัวมัน TK0025 บอกสรุปอนุทิน ตึงกำลังเข้าชายแดนจริงไหมแม่คำว่าตึงกำลังแปลว่าอะไรอ่ะฉันไม่เข้าใจ เรื่องของเรื่องมันสั่งให้ประท้วง แค่นั้นเองเรียกท่านทูตมาต่อว่าท่านทูตเขมร ให้ประท้วงแค่นั้นเอง อนุทินมันขี้ขลาดมันไม่เห็นนะเมื่อวานมันไปมันก็ไปยืนร้องไห้ หน้าเหยเลยเป็นผู้นำไม่ได้หรอกถ้ากูเป็นนายกนะ กูจะประกาศเลยสั่งทหารเลยแบบว่าเอา F-16 ไปถล่มมันที่ปราสาทตาควายตอนนี้มันมีทหารเขมรอยู่ตรงนั้นประมาณ 200-300 คน เอา F-16 ถล่มให้ราบเรียบไม่ต้องสนใจว่าปราสาทตาควายจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาบูรณะเพราะปราสาทตาควายมันเป็นของเรา แค่นั้นก็จบแล้วไม่ทำ ขี้ขาดตาขาพวกนายพลเนี่ย บัญชาการรบในห้องแอร์ไง แล้วก็ขาขาดมันไม่สนใจหรอกทหาร พวกนายพลเนี่ยมันดูถูกทหารชั้นพลทหารพวกนายสิบนายจ่าเนี่ยที่ขาหักที่ตายเนี่ยมันดูถูกจะตาย มันดูไม่ใช่มนุษย์มันนึกว่าเป็นแบบมึงอยากมาเป็นทหารมึงก็ต้องมาเพื่อเสียชีวิตเพื่อตายอย่างเดียว พูดชีพเพื่อชาติปกป้องอธิปไตย แต่ความจริงก็คือไอ้พวกนายพลพวกเฮียเนี่ยมันดูถูกมันเหยียดหยามมันไม่ให้ค่า กูลงชายแดนมา4 เดือนกูรู้หมดเนี่ย ว่าพวกเขาลำบากขนาดไหน อาวุธก็ไม่ให้พกนะ มึงรู้เปล่าไม่ให้พกอาวุธ ทหารเขมรมันรู้ไงมันถึงได้เยาะเย้ยไงถากถางเมื่อวานมันขับรถถังอ่ะผ่านหน้าทหารไทยเลยเยาะเย้ยเลย ก็ผู้บังคับบัญชาไม่สั่งทำอะไรไม่ได้ต่อให้มันยิงเราเราก็ยังทำไม่ได้ถ้าผู้บังคับบัญชาไม่สั่ง ก็มีพลทหารคนหนึ่งที่ยิงตัวตายตอนนั้นเนี่ยที่ว่าลูกอีเขมรนะที่มันนั่งแดกเหล้า อยู่ในไทยแล้วเขาไปว่ามันบอกว่าเที่ยงคืนครึ่งแล้วให้หยุดเพราะว่าเขาจะฟังเสียงโดรน ของเขมรที่ขับมาฟังไม่รู้เรื่อง แล้วมันก็ถากถางเขาบอกว่ายังไม่ทันรบก็ขาขาด รบทีไรก็แพ้ ไอ้นั่นมันก็ โกรธขึ้นมาก็ยิงกราดเลย แล้วต้องฆ่าตัวตายเห็นไหมไม่งั้นก็ต้องติดคุกทหารก็ต้องโดนประหารชีวิตเหมือนกันโดนนาย ผู้บังคับบัญชา มันก็เลยฆ่าตัวตายเลยไม่อยากให้ผู้บังคับบัญชาเดือดร้อน จำไม่ได้เหรอ NANG น้องบอกว่า7612บอกว่าน้องเลยนางบอกว่า พวกใหญ่ๆมันมีผลประโยชน์อยู่ในเขมรใช่ก็พวกทหารไง มันรับผลประโยชน์จากบ่อนคาสิโนของเขมรน่ะปีหนึ่งเป็น100 ล้านแล้วก็เจ้าสัวที่ไปลงทุนที่เขมรก็บอกทหารบอกอย่าลบกูให้มึง 5,000 ล้านนี่ไงคือสาเหตุที่มันไม่ลบไงมันได้เงิน 5,000 ล้านจากเจ้าสัวไงแล้วก็ไอ้พวกที่อดีตนายพลทหารตำรวจอดีตนักการเมืองมันไปตั้งบ่อนคาสิโนในเขมรมันได้ผลประโยชน์จากไอ้ฮุนเซน ไออับดุลน่ะอิบราฮิมอับดุลอิบราฮิมอ่ะมาเลเซียน่ะนายกหรืออะไรคนนั้นน่ะ นั่นก็เหี้ยมันก็ไปตั้งบ่อนคาสิโนในเขมรมันก็เลยแบบเข้าข้างไอ้ฮุนเซนไงเข้าข้างเขมรไงแล้วก็หลอกให้เราอ่ะไปเซ็นสัญญาเอาไอ้ทรัมป์มาหลอกทรัมป์โดนัลด์ทรัมป์อเมริกาไงมาหลอกไอ้อนุทินอนุทินมันก็โง่ไง ไปเซ็นยกแร่นะแร่ rare earth อ่ะให้อเมริกาเข้ามาสำรวจแล้วเสร็จแล้วเนี่ยยังสั่งซื้อเครื่องบินจากอเมริกา600,000 กว่าล้านนะมันได้คอมมิชชั่นไปละ300,000 ล้าน 50% ไงแล้วก็ เซ็นให้ อเมริกาเอารถไฟฟ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดขายในไทยไม่ต้องเสียภาษีแล้วก็เอาข้าวโพดที่เลี้ยงสัตว์เนี่ยเข้ามาขายในไทยได้มาแย่งเกษตรกรไทยอีกดูความเหี้ยความเลวของอนุทินไอสัตว์เนี่ยเข้ามาเพื่อขายชาติอย่างเดียว เดอะแมนยูบอกอาจารย์ครับมีคนบอกว่าขายของได้รันวัน500,000มันก็มีคนได้จริงอ่ะบางคนก็โกหกตอแหลเพราะว่ามันใช้ IO account หลุมเขาเรียก robot ที่เอาจอมาตั้งนั่นเนี่ยนั่นน่ะใช้ AI ทำก็เนี่ยวันนี้ ที่บ้านฉันเนี่ยมีเครื่องซักผ้า AI แล้วนะ ฉันมีเครื่องซักผ้า AI ใช้ของซัมซุงเนี่ยเครื่องหนึ่ง110,000 กว่าบาทแต่เขาลดให้ฉันเหลือ 68,000 โคตรจะดีเลย ดีมากๆ เป็นเครื่องซักผ้า AI ทำงานให้หมด แล้วซักเนี่ยสะอาดมากหอมมากเลยเมื่อคืนนี้ฉันเอาไว้มันจะมีถุงที่เราใส่เสื้อผ้าผ้าเขาไปซักไง ดูแล้วมันสกปรกเก่าๆประมาณ100 อันกูก็ยัดเข้าไปในตู้เลยกับอันนี้ชุดหนึ่งอีก สองชุดแบบเนี้ยที่ใส่ถ้าเราใส่วันละชุดอยู่แล้วแล้วก็กางเกงใน 4-5 ตัวถุงเท้า ประมาณ6 คู่ ยกทรง2 ตัวยัดเข้าไปในตู้ทีเดียวเลยแล้วก็กดซักด่วน2 ชั่วโมงครึ่ง แล้วมันจะเปิดประตูเองฉันก็ขึ้นไปนอนนะลงมาเยี่ยวก็เห็นเปิดประตูก็ไปจับมันยังเปียกๆอ่ะ แต่มันในหน้าจอมันยังไม่ดับไงเราก็ไปกัดกดเป็นผ้าฝ้ายแล้วก็ซัก ทีนี้ขึ้นไปนอนลงมาวันนี้ตื่นขึ้นมาตื่นสายเว้ยตื่นขึ้นมาต้อง7 โมงกว่า เกือบ8 โมงวันนี้ตื่นสาย7 โมงกว่าเกือบ8 โมง ก็8:20ตื่นสาย <coughs> แห้งเลย เนี่ยอันนี้เอามาใส่เนี่ยแห้งเลยหอมเลยไม่มีกลิ่นเหม็นเครื่องซักผ้ามันเพิ่งซื้อมาใหม่เนาะมันยังไม่มีเชื้อโรคไง ดีที่สุดซัมซุงเป็นเครื่องซักผ้าที่ดีที่สุดในโลกใช้ AI แล้วมึงคิดดูสิไอจอที่อีพวกแม่ค้าออนไลน์ตอแหลดอกลวงพวกนี้18 มงกุฎเดี๋ยวมันก็ติดคุกเนี่ยเอามาโชว์วันนั้นอีพิมพ์ริพายมาโชว์อ่ะ ขายเครื่องสำอางแค่3 ชั่วโมงได้400,000 กว่าล้าน มึงคิดดูประเทศไทย GDP อ่ะปีนึงเพิ่งจะได้600,000 กว่าล้าน แต่อีพิมพ์ริพายขายเครื่องสำอาง3 ชั่วโมงได้400,000 กว่าล้านมึงเชื่อไหมล่ะ ก็มันโกหกตอแหลมันทำขึ้นมามันใช้IO เขาเรียก robot และ account หลุมทำขึ้นมา เกิดก็เหมือนแม่ค้าออนไลน์ที่ประเทศจีนไงพ่อค้าออนไลน์อินฟลูเอนเซอร์ มันก็ทำอย่างเงี้ยรับจ้างรีวิวคลิปแพงๆเลยแล้วก็เอาจอมาโชว์บอกนี่ไงเนี่ยมึงขายได้เนี่ย คนมาดูเนี่ยโอ้โหแบบมันมีทีมงานกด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 สั่งสินค้าพอเสร็จแล้วพอไลฟ์สดคนนั้นจ่ายเงินเสร็จมันไปกดยกเลิกหมดคนก็เจ๊งเสียหายกันเป็นพันล้านเลยนะเพราะประเทศจีนประชากรเขาเยอะแล้วก็ขายเยอะไงเสียหายเป็นพันล้านทุกคนก็รวมตัวไปแจ้งความตำรวจก็ดำเนินคดีไอ้คนนี้ถูกจำคุกตลอดชีวิต อินฟลูเอนเซอร์ของจีน เป็นผู้ชาย หลอกเนี่ยแล้วก็ แม่ค้าออนไลน์ไทยก็ไปใช้วิธีการเดียวของอินฟลูเอนเซอร์จีนเนี่ยมาหลอกคนไทย แล้วก็มี ดารานางเอกระดับประเทศเลย อะไรก็ไปร่วม แล้วตอนนี้ไอ้แม่ค้าออนไลน์ตัวเล็กๆเห็นแล้วเขาศรัทธาเขามีเป็นไอดอลอ่ะเขาก็โอ้โหอยากจะรวย ก็ไปลงทุนกันใหญ่แล้วก็เจ๊งบางคนก็อายไม่กล้าออกมาโวยวายบางคนก็ไม่อยากท้าความบางคนก็ไปแจ้งความแล้วก็มี อาจารย์บอกเขาปั่นเฉยๆหรือเปล่าแม่ ก็ปั่นไงเพื่อที่จะแบบให้คนรู้ไงว่าอีแม่ค้าออนไลน์มันหลอกลวงประชาชนแต่มันก็ไม่กล้าพูดตรงๆเพราะมันกลัวโดนฟ้องมันก็เลยมาทำตลกตลกให้ดูบอกนี่ไงกูก็ทำได้เอาจอใหญ่ๆมาตั้งแล้วตัวเลขวิ่งเพิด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  นั่นน่ะ robot ทำ IO หรือว่า account หลุมทำ เรือนเจ้าสาวทรายบอกแม่ไปรอบ final หรือเปล่าคะอ๋อ นั่งรอเขามาเชิญก่อน <coughs> อัศนีบอกแม่ปีนี้จะน้ำท่วมเหมือนปี54ไหมคะเพราะว่าเดือนนี้มันเดือน12น้ำนองริมตลิ่งเพิ่งจะ เลยวันลอยกระทงมาวันที่5ใช่ไหมวันนี้เพิ่งจะวันที่12ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันเป็นช่วงที่น้ำขึ้นเต็มที่ไงแล้วก็เขื่อนอะไรไม่รู้ที่ว่ามันเต็มอ่ะ ก็บ้านตะก้องก็ท่วมแถวนนทบุรีนี่ที่ อยุธยาตายไปแล้ว14คนแต่ว่าเงียบรัฐบาลไม่ได้ไปช่วยเหลืออะไรแล้วก็ผู้สื่อข่าวเขาไม่ลงเพราะเดี๋ยวนี้ <coughs> ทุกสำนักข่าวเจ๊งหมดอ่ะเขาก็ไม่ค่อยส่งนักข่าวไปลงมันมีค่าใช้จ่ายเยอะ โจบอกแม่ซื้อหวยยังครับ ซื้อตั้งแต่วันที่5ก็ยังซื้อ93ซื้อไม่ได้นะอายุพระพันปีซื้อไม่ได้ มีซื้ออยู่อะซื้อไป1,000 กว่าบาทซื้อนิดเดียว วิกตอเรีย TikTok อ่ะเขาห้ามเอาคนออกนอกแพลตฟอร์ม ถ้าเธอจะมาติดต่อตรงนี้เธอต้องมาติดต่อที่เป็นแพลตฟอร์มอื่นที่ฉันไปไลฟ์สด เข้าใจปะตอนนี้เธอมาคุยในคอมเมนต์อย่างเงี้ยไม่ถูกต้องพอ TikTok อะฉันพูดไป TikTok เขาก็บล็อกฉัน นะมึงอย่ามาทำให้กูเดือดร้อนเลยอีวิกตอเรีย มึงไปติดต่อแพลตฟอร์มอื่นมึงเข้า Google Search เลย อัศนีบอกน่าสงสารจังเลยค่ะแม่สงสารใครอ่ะ <coughs> สวัสดีค่ะเอ็น DYP บอกว่ายังสวยเหมือนเดิมไม่ได้เจอนานขอบคุณมากค่ะ DYP เดินเจ้าสาวบอกว่าเดี๋ยวนี้แม่เดี๋ยวนี้ไม่แต่งหน้าฉ่ำๆประหยัดไง อายุ67ละตกงานไม่มีคนจ้าง มานั่งขายของนี่ก็ขาดทุนก็เจ๊งเพราะว่า TikTok มันเหี้ยมันเอาค่าคอมมิชชั่น20 บาท100ได้80แล้วก็เจ๊งหมดตัวล้มละลาย เราก็ไม่แต่งหน้าเราก็ประหยัดเราใช้แอปของ TikTok เนี่ย ก็ประหยัดไป7 เดือนประหยัดไป70,000แล้วเราก็ไม่ซื้อเสื้อผ้าเลยอันนี้5 ปีเลยนะ ซื้อมา5 ปีแล้วเราก็ไม่ซื้อเสื้อผ้าเลยก็ประหยัดอย่างน้อยๆอ่ะปีนี้ก็ประหยัดไปอย่างน้อยอ่ะ200,000 บาท แล้วตอนนี้ก็ประหยัดอีกไม่ออกข้างนอกเลยเสาร์อาทิตย์เมื่อก่อนเสาร์อาทิตย์ออกก็ค่าน้ำมันรถค่าจอดรถตากล้องอ่ะต้องจ้างมันอยู่แล้วไม่ต้องพูดหรอกเพราะเราเลี้ยงดูมันอยู่กับเรามา9 ปี ข้าวค่าเก่าเต่าเลี้ยงเราก็เลี้ยงดูมัน แม่ก็อยู่บ้านไลฟ์สดขายของเราก็ทำของขึ้นมาขายเนี่ยแล้วก็ทำเอาอาหารมาทำโชว์ที่บ้านประหยัดค่าใช้จ่ายไง เพราะว่าเงินมันหายากมากตอนเนี้ย นะพัดบอกว่าแม่ดูงานรอยสักหรือยังคะทำไมออกสื่อได้กูไม่ได้ดูกูไม่ให้ค่าเลย ว่าคนไทยมันโง่ไงประเทศชาติถึงไม่เจริญไงสิ่งที่มันเป็นเร็วๆชั่วช้าไร้สาระสนใจอ่ะตัวมึงก็มีมึงก็ดูของมึงก็ได้ จริงๆมันก็เหมือนกันหมดผู้หญิงไง ถ้ามึงไม่ดูหน้าตานะมึงดูตรงนั้นอ่ะมันเหมือนกันหมดทุกคน แต่คนไทยมันโง่มันชอบเรื่องดราม่าไง เพราะว่าผู้สื่อมวลชนเขารู้ว่าเรื่องดราม่าอย่างเงี้ยเรตติ้งดี engagement มันดีไงเขาก็จะได้เงิน เขาก็เอามาลงไง แต่ว่าแม่ไม่ดูแม่ไม่สนใจแม่ไม่ให้ค่าแม่ไม่ติดตาม นั่งไลฟ์สดขายของเจ็ดพูดถึงเรื่องอะไร กูไม่ได้ขายกาแฟอีสัตว์ กูขายชามะนาวกับไฟเบอร์เบอร์รี่กวนตีนบล็อกเลยอีสัตว์ พิศวัตรบอกน้ำยำอร่อยค่ะขอบคุณค่ะ พียูบอกแม่คิดยังไงกับวีนาปีนี้ top ไหนดี top 5แต่คนก็บอกไม่มี top 5หรอ นางเข้ารอบลึกอะแต่นางไม่ได้มง เพราะยังไงเราก็สวยสู้เขาไม่ได้เวเนสวยกว่า โคลัมเบียสวยกว่า เลติน่าถ้าแม่อ่านผิดลาติน่า มันสวยกว่าเราอะ แต่วีนาก็สวย นางไม่จมเพราะนางสูง180และนางสนุกสนานนางมีความสุขนางร่าเริง ทุกกิจกรรมเลยนางทำเต็มที่ ช่องเรียกอุ้มคำเดียวก็หันแล้วบอกไม่ใส่แว่นตาสายตาดีจัง เบสบายบอกว่าแม่ได้ข่าวเรื่อง PEEMP ไหมใครว่ากูไม่รู้จัก มันคือใครกูไม่รู้จัก BKTPX บอกคิดยังไงกับดราม่าหมออินฟูกับเจ้าของแบรนด์เสื้อผ้ากูก็ไม่รู้จักกูตกข่าว ซีวิกบอกแคมโบเดียนางร้องไห้แม่รับบทเหยื่อทำไมน้ำตาจระเข้ ไม่ต้องไปให้ค่ามัน ยังไงมันก็ไม่ได้แม้แต่รอบเดียวตกหมดเพราะมันขี้เหร่ ขี้เหร่ไม่สมควรเป็นนางงามด้วยนั่นน่ะ ไปให้ค่ามันทำไมบอกแม่คะสสการอุบลราชธานีออกจากกรุ๊ปไลน์เพื่อไทยเขาจะตามพ่อไปอยู่กล้าทำไหมคะก็ดีสิ ไปก็ดีแล้วกูจะได้ปาร์ตี้ลิสต์อันดับ10ไม่งั้นพวกนี้ก็มาแย่งตำแหน่งกู กูจะลงปาร์ตี้ลิสต์อันดับ10พรรคเพื่อไทยเนี่ยรออุ้งอิงรอพรรคเขามาเชิญอยู่ พวกมันไปให้หมดดีเราไม่มีคู่แข่งเข้าใจป่ะแม่จะได้มีสิทธิ์ลงจะได้เป็นสสเขาสักที ธวัชชัยบอกแม่จะไปดู MU รอบ final ไหมครับ ต้องให้เขาเอาบัตรมาก่อน ให้เราไปรับบัตรหน้างานเราคงไม่ได้ไป เพราะว่าแม่ต้องเตรียมทุกอย่างต้องนัดตากล้องให้มารับออกจากบ้านตากล้องต้องออกจากบ้านตี 4มารับแม่ที่นี่ ตี 5ออกจากนี่ไปถึงChallenger Impact 6 โมงเช้า แล้วไปรับบัตรอะไรไม่เอาอะ ถ้าเขาไม่ได้เอามาให้ถึงที่ออฟฟิศนี่เราก็คงไม่ได้ไปหรอก มาโก156บอกไป VIP SK บอกอยากให้แม่เป็นนายกคนถัดไป ขอบคุณมากค่ะ SK ขอบคุณมากๆค่ะ ซอสหอมเจียวพริกคั่วกรอบในน้ำมันมะกอกนะคะสูตรคีโตวีแกนน้ำมันมะกอกนี่ DYD บอกใส่ข้าวผัดไข่อร่อยมาก ใส่ข้าวผัดไข่คือตัวนี้ค่ะคุณผู้ชม อันนี้นะคะซอสผัดกะเพรา ซอสผัดกะเพราเนี่ย2 ขวด100 บาทเอาเนื้อสดเนื้อหมูเนื้อวัวกุ้งปลาหมึกมาผัดรวนให้สุกแล้วใส่นี่1 ช้อนโต๊ะใส่พริกใส่ใบกะเพราจบเลยอร่อยเลยไม่ต้องเติมอะไรอีกแล้วเอาไปผัดผักบุ้งไฟแดงก็อร่อยผัดผักกระเฉดไฟแดงก็อร่อยผัดผักรวมก็อร่อยผัดคะน้าหมูกรอบก็อร่อยผัดหนวดมังกรก็คือผัดผักบุ้งฝอยก็อร่อยผัดกะเพราหมูกรอบก็อร่อยนะคะผัดพริกกระเทียม ผัดกระเทียมพริกไทยกุ้งไก่เนื้อหมูปลาหมึกก็อร่อยกั้งผัดพริกเกลือกุ้งผัดพริกเกลือก็อร่อยเอาซอสนี้นะคะไปหมักเนื้อไก่หมูเอาไปทอดเอาไปย่างก็อร่อยเป็นซอสอเนกประสงค์ใส่อะไรก็อร่อยจบในขวดเดียวค่ะ มันมีอย่างเผ็ดกับไม่เผ็ดค่ะอย่างซอสกะเพรานี้เราไม่ได้ใส่พริกเลยนะคะคุณต้องไปใส่พริกเองอย่างก๋วยเตี๋ยวซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งนี่อันนี้เราไม่ได้ใส่พริกเลยมันยังมีเผ็ดกับไม่เผ็ดคุณก็เลือกอย่างไม่เผ็ดตะกร้ามันจะก๋วยเตี๋ยวหล่อได้ดูเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา